อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ฮาร์วีย์ บาร์นส์กองหน้าเลสเตอร์ซิตี้มีแนวโน้มย้ายทีมเพื่อหนีตกชั้น หลังมีหลายทีมจ้องคว้าตัวไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ กองหน้าตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังมีความคิดที่จะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางข่าวความสนใจจากท็อตแนมฮอตสเปอร์และแอสตันวิลล่า หลังจากตัวเองยังไม่ได้พูดคุยเรื่องต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดในเวลานี้ อย่างไรก็ดีฮาร์วีย์ บาร์นส์เป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของทัพจิ้งจอกสยาม ฤดูกาลนี้เขายิงไป 10 ประตูจาก 30 นัดในลีก และมีแนวโน้มจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับเจมส์ แมดดิสันด้วย มีการคาดการณ์ว่าค่าตัวของบาร์นจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ อ้างอิงจากเมื่อตอนที่นิวคาสเซิลเคยพยายามซื้อตัวเมื่อปีที่แล้ว และตอนนี้เชื่อว่าทัพไก่เดือทองและทัพสิงห์ผงาดต่างก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่แบบใกล้ชิด ทั้งนี้ทางสิงห์ผงาดกำลังต้องการปีกเข้ามาเพิ่มอย่างน้อยหนึ่งราย ในขณะที่สเปอร์ มีแนวโน้มตามหาผู้เล่นโฮมโกลน ขณะที่บาร์นยังเหลือสัญญาจนถึงปี 2025 และยังไม่มีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ อย่างไรก็ดีหากทัพเลสเตอร์ไม่ตกชั้นในซัมเมอร์นี้ พวกเขาจะมีการยกเครื่องทีมใหม่ โดยผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ 8 รายจะหมดสัญญา และมีโอกาสที่สโมสรจะระดมเงินทุนจากการขายฮาร์วีย์ บาร์นและเมดิสันเพื่อเสริมแกร่งให้กับทีมต่อไปในอนาคต สเปอร์เดินเครื่องทุ่ม 60 ล้านคว้าแมดิสันเสริมทัพหลังจบฤดูกาล ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเร่งเดินเครื่องด้วยการทุ่มข้อเสนอจำนวนมหาศาลถึง 60 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเจมส์ แมดิสันเพลย์เมเกอร์ทีมชาติอังกฤษของเลสเตอร์ซิตี้ไปเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ เดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่าสเปอร์ติดตามฟอร์มการเล่นของแมดิสันมานานแล้ว โดยมองว่าดาวเตะวัย 26 รายนี้ มีคุณสมบัติครบถ้วนในการเข้ามาเป็นคนบัญชาเกมแดนกลางให้กับทีมในฤดูกาลหน้า รายงานข่าวยังอ้างด้วยว่าเลสเตอร์พร้อมจะปล่อยแมดิสันออกจากสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ แม้พวกเขาจะรอดตกชั้นก็ตาม โดยค่าตัวที่เลสเตอร์ต้องการอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ ซึ่งสเปอร์ก็ยินดีจ่ายเงินตามข้อเสนอดังกล่าว ในฤดูกาลนี้แมดิสันทำผลงานส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเลสเตอร์ หลังซัดไปถึง 9 ประตูและทำไปอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 นัดในศึกพรีเมียร์ลีก และการที่เจ้าตัวเหลือสัญญาถึงปี 2024 นั้น ก็มีโอกาสสูงที่จะย้ายทีม อย่างไรก็ตามนอกจากสเปอร์ นิวคาสเซิลก็ให้ความสนใจแมดิสันเช่นเดียวกัน วิลล่าคิดการใหญ่เล็งคว้าตอเลสและวลาโฮวิชร่วมทัพ แอสตันวิลล่าคิดการใหญ่วางแผนเสริมทัพโดยจะคว้าดูซานวลาโฮวิชกองหน้าจากยูเวนตุสและเฟรานตอเรสในรุกของบาร์เซโลนาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ทัพสิงห์ผงาดหลังจากที่แต่งตั้งอูไนเอเมรี่เมื่อปลายปีก่อนสามารถยกระดับจากนี้ตกชั้นตอนนี้เกาะอันดับ 8 ของตารางจนทำให้มีลุ้นไปเล่นยุโรป ผลงานของเอเมรี่ทำให้บอร์ดบริหารวิลล่าต้องการสนับสนุนเขาต่อไป โดยใกล้ที่จะปิดดีลแต่งตั้งมาเตอู อาเลมานีผู้อำนวยการกีฬาเพื่อร่วมชาติจากบาร์เซโลนาให้เข้ามาช่วยงาน ล่าสุดเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษออกมารายงานว่าแอสตันวิลล่าต้องการคว้าตัวเฟรานตอเรสและดูซานวลาโฮวิชเข้ามาร่วมทัพในฤดูกาลหน้า สำหรับตอเรสเคยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วกับแมนซิตี้ก่อนถูกบาร์ซ่าดึงกลับบ้านเกิดด้วยราคา 50 ล้านปอนด์ และเหลือสัญญาในถิ่นคัมป์นูถึงปี 2027 รายงานคาดว่าเขายังมีความสุขดีกับสโมสรถึงแม้ฤดูกาลนี้จะลงตัวจริงในเกมลีกไปเพียง 13 นัดก็ตาม ส่วนทางด้านวลาโฮวิชยูเวนตุสจ่าย 58 ล้านปอนด์ซื้อตัวมาร่วมทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่เจอปัญหาความสม่ำเสมอในการลงสนาม ฤดูกาลนี้ยิงไป 12 ประตูจาก 37 เกมและได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆในยุโรปอีกด้วย